เวนะ โกตุสัพพทากาสวัตนะภูมิคังคามหาสมุทา กเทวตาสัทธาตุเวอนุรักขันตุวพุทโธมังคาระธัม
ของพระครูพระราชวิโสพล อำเภอ วัดลำพูนนะครับเนอะ ได้เมตตาในฐานะที่เป็นพระราชาคณะ ชั้นสามัญ สูงสุดกว่าพระสงฆ์ในที่นี้ในวันนี้ ขอพระเดชพระคุณ
ท่านพระประดาจิตโกเนอเจ้าคณะตำบลแม่นะเชียงสอง วัดจอมคีรีธรรมโมเชียงดาว ได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วไว้โอกาสต่อไป
ขอบุญกรรมบุญชูหลวงพ่อพระครูสาธรพิสุทธิ์จง ยัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังจึงยักมียัตตาโรธรรมาวัฏันตุอายุวันโนสุขังปะลา เจ้านาตำบลแม่นะเชียงสองวัดจอมคีรีเชียงดาวเชียงใหม่ขอให้ท่านเจ้าได้ปลอดภัยขอให้ท่านเจ้าได้ร่มเย็นขอให้ท่านเจ้าได้มีที่จำเริญสืบไปไปหน้าด้วยสิ่งยักนี้จัตตาโล
ไปม้วนกันก่อน อ่ามาคนละเรื่องนั้นไหว้สืบชะตา อาจจะน้องข้อที่ไหว้บ่ได้บ่ต้องไปไหว้ลงคนละเรื่อง
อ่าต่อไปจะเป็นการฟ้อนนาลีกีบนะคะ
อ่าเอาม้วนไฟไปก่อน
ของของน้ำรถเนี่ยไว้สุดท้ายเนาะ
อ่าไฟจะไปสืบชะตาโลงอยู่ดีมีทุกข์
นาลีกิบัตก่อนนะครับ ของตาลีกิบัตนะครับ
อ่านิมนต์หลวงพ่อ
ผู้แสดงอยู่จังหวัด
ท่านพระครู
ชน
อ่าโอภาสปัญญาคมครูบาเจ้าทว
ระยองนะครับแต่ว่าเป็นการแสดงของทางภาคใต้นะครับก็
ีปริธาโน
จะนำมา
อายุเจ็ดสิบสองพรรษา
แสดงให้กับพ่อแม่พี่น้องและศิษย์บุญเฮาได้ได้รับชมกันนะครับ
ห้าสิบสองเนอะหลวงพ่อเพิ่งเกิดสองพัน
รับชมเลยเลยนะครับ
สี่ร้อยก็อ่า อ่าเจ็ดสิบนะครับเรื่องสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ฟังเรื่องฟังเรื่อง ฟังเอาฟังเอามือฟังเรื่องปนมมือปนมมือก่อนไหวก่อนไหวก่อน อ่าเพิ่มจะลงตัวลงเอาปนมมือว่าตัวพ่อครูกัน ว่าดังๆว่าพร้อมๆกันสาธุ สาธุสาธุสามเส้นมัดเจ้า เก้าเส้นมัดเอา
เฮ้ยมันจัดงานอย่างมัน งานวันเด็กเหนืออ่อน
สา ธุ สาธุ สาธุ เคาะน้ำตั้งใจลงไปโตยน้ำห้วยทรายขาวเปล่าไปน้ำห้วย
คนแก่พ่อเกิดแม่เกิดผู้แสนย่าแสนผู้แสนย่าแสนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ลูกเต้าเหล่าหลานมิตรแก้วสหายเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรนักขัตฤกษ์และสัพพะวันเจ้าทั้งหลาย ขอจงได้มาสาธุการอนุโมทนาทนาทานนี้ทั่วถึงกุศลผลบุญนี้ทุกทั่วหน้า พระราชบุญคุณตานนี้จึงได้มาเป็นพลวะปัจจัยผมพกรักษาตนตัวคุณพ่อด็อกเตอร์อมรอายุมั่นขวัญยืน มีป้อยดีมาดีมีโชคมีลาภที่มาค้าขึ้นที่มาขายได้ค้าง่ายขายคล่องมีเข้ามีของมีเงินมีคำมีทรัพย์มีสินมียศมีตำแหน่งมีฐานะ คิดว่ ศาสนามีบุญญาบารมีมีเตชะอิทธิแก่กล้าปราบจนะพระพุทธเจ้าผู้สั้นสูงรุ่งเรืองรางฉลาดต่อเต้าห้าพันพระวัสสาได้เป็นที่ฮักที่หวงที่ชื่นชมยินดีแก่คนและเทวดาทั้งหลาย ไปจุเมื่อจุวันจุยามนั้นจุ่มจักมีเที่ยงแท้ดีหลีใจยะสิทธิธนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโภกังขีติคายุโกภวะอภิวาตานะเส
อืม
ลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลั
สาธุสาธุสาธุ
ง
ท่านก็จะตั้งจุดเทียนชนวนตามไปเลยไปใส่ตาไปยกมือรับน้ำผ่าป่าไปเกือบไปอู้เด้อ ท่านอาจารย์
อ่าขออนุญาตจัดความเรียบร้อยให้น้อยหนึ่งก็ปู
ครับ
อ่านิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกตนทุกองค์เข้าสู่อาสนะนะครับเนอ อ่านิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกตนโยมที่อยู่ตั้งลุ่มที่บอกมีเก้าอี้มีศาสตร์เนอศรัทธาเนอ ศรัทธาเปิงใจเอาศาสตร์ปูที่ไหนมันว่างศรัทธาปูที่ฮั่นนั่งที่ฮั่นศาสตร์ยาวเฮามีเนอศาสตร์ยาวเฮามีและบนศาลานี่ทับศรัทธาได้แห่งร้อยคนเนอศาลาหลวงบนนี้นะ
จะเอาไปยื่นให้ด้วยอ่ะ
อ่าศาลาหลวงบนนี้ได้มาแห่งร้อยคนอยู่ อ่านิมนต์นอกนิมนต์ครับจะได้งามครับแต่ถ้ามีพระเจ้าพุทธ ต่างเทียนตั้งลูกขึ้นมาส่งเคราะห์
เอาไปยื่นเลย
นำกันไปต่างเทียนที่ส่งเคราะห์แปดคนเนอะ อ่ะไปอุทิศส่งเคราะห์ส่งตั้งทางครับผม อ่าของพาเนอร์ และก็แขก แม่ พวงสร้อยอุ่นเมือง วันนี้อ่าตำบลแม่ไปส่งเคราะห์เนอะถ้าพร้อมกันแปดคนแล้วแม่จุกเนอะ โยมวันนี้กับคุณแม่ระวังด้วยนะ น้อยแต่ที่ว่าหน้าแสบหัวเป็นสองขีดข้างล่างเนาะโควิดนะ ปรากฏว่า ไปสวดมนต์วัดล้านหู ตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ถ้าว่าคุณค้ำคุณชูนี่ก็คือรอดจากโควิด ปิกมาวัดเอา
เงินหมื่นจะได้ขาดแสนเงินแสนจะได้ขาดบ้านเงิน ทำเจ้าฟ้อนจังลำที่เราก็จะเริ่มพิธีแล้วนะครับห้าสิบเก้าโดยประมาณเลขเก้าเป็นเลขมงคลนะครับ
แบบนี้นั่น
หมอนงอ่ะ หมอนงอ่ะสีแดง อันนี้ก็อาจารย์
โตปัทวาสเพสเมนตุเตสกตวสังฆรัตตะโงสัทธังอุตตมังวารังอาหุนายังปาหุนายัง นานาสันโตปัทวาสัพเพโรกา
จะทัสสนะกาเรนะธรรมจักขจายธรรมกรมุตตมังโตจารมั
จ ริย
จาริยสัจจาทัสสนะนิพพานัสสติปาราทัสสะตัปปะสัตตจตาเรตานิโยปเนโอเตเตนะ
ตโรปุริสธรรมสารติสัตตเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสัพพะโตภะคะวะตา
จตาริปุริ
สยุคานิอัตถปุริสปุคาราอิสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย
ทักขิ
นายโยอัญชริกาลติโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติภะโนสุวโนเทโรเรวะโตระติวัตโนโสเมโตโตนารโทวาลา ตาโลสัทธาสาโลสุเมโทอาคาภุคาโลสุจโตสัพพะโลกะโกปิยาทัสสินาราสโพอัตถทัสสิกาลุนิโกทปะโลกา จิตาเอเตทัสสะปาลาพุทธาอุตตมาอากาภุคาลาติปิสังฆกุณาสุปิติเย ปะทังเอเตพุทธาอติตาจะมังคาราหุยังพลังอรหันตา เตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส สุโขพุทธานังอุปาโทสุกาสัทธมะ สุขสังฆาสาสามัคคีสามัคคานังตะโปสุโขคติโยเสโตชะเนตัสสะมิงเยโกตา
สาธุ สาธุ ทุกคนอยู่ในการสงบจะไปดึงอย่างนั้นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้จะได้นุ่งเป็นเกณฑ์ตาเติมแก่พระทิทลาย รัตนะพันแผ่วพระแก้วเจ้าทั้งสามประการมีธรรมะเมตตาอ่อยนาปฏิคหะรับเอายังวัตถุไตยทานสังฆทาน จตุปัจจัยไตยทานภิกขาหารสหปริวารทั้งหลายทั้งมวลในฐานะที่หมู่เฮาเจ้าข้า เป็นพระสงฆ์นิกรก็ถวายเป็นพระราชกุศลหรือแก่ สงทำวันนี้เนอะนิมนต์หลวงพ่อเลยครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท
พระมหาเราแผ่เมตตาพระองค์คือคนแผ่น้ำออก
นาจักวาลา อานันตาจักวาลา ตังเพลงแอนต่อ หงหงจงจงคำเจ้ากูบาในกลางตาลาสามเยิงโยไลเปิงพิษกว่าอาธรรมาสาเยิงเกิงในให้หมดจากโตมาจากกองวางกู้ไฟ ให้ไลทนสามทาวันตนากองยอย้อนกำต่อไว้ที่ขาอวันตา รุนโนรุนโน อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
พระเจ้าพระสงฆ์
พี่น้องโรงทานนะครับพี่น้องโรงทานทุกโรงนะครับ ครับเปิดได้เลยนะครับเปิดได้ครับ พี่น้องโรงทานทุกโรงครับเปิดได้นะครับเปิดได้แล้วนะครับ พี่น้องโรงทานเปิดได้เลยนะครับ หลายๆที่นะครับวันนี้ทางคณะสัตยาวัดทรายขาวเรามีแกงหนังเลี้ยงนะครับมีแกงหนังมีผักกาดจอดติด
ชะตาปุริสะชะตามหาปุริสะชะตาจักรวัติชะตามหาจักรวัติชะตาพุทธ ปัจเจกพุทธชะตาอรหันตชะตาสัพพะสิทธิวิชาธารณังชะตาสัพพะโลกาจาริยานัง ปโลกาธิปติญาณัญชะตาเอเตนะสัจจวัจเจนะตุยังสุวัติโหตุตุยังสวาหายนะโม นะโมสังฆัสสะยะติทังโหโรโหโรสวาหาอิตาจตา
เอาอัน ช่วยคนคนเป็นแต้ม ยางนะอันนั้นของลุงก็ของป้า
อาแต่ว่าโรงทานเราของว่าที่ใต้ก็มีนะครับใต้พระวิหาร
ผัดข้าวเส้นครับ
ถ้าบาทญาติโยมจะท่านมีเหลือทุกท่านนะครับ
<laughs>
ท่านร่วมในการบุญการกุศล ในการสืบชะตาหลวงครั้งที่เก้าเก้า
จะหมดแล้วครับ จะหมดแล้ว